สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้งคักแล้งแน่แดดเปรี้ยงเปรี้ยงต้องหาแหล่งน้ำ หดต้นเงาะไปพลางๆก่อนสิติดตั้งมอเตอร์ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำที่ซึมมาจาก ไอ้เขาค่ะพี่น้อง เป็นน้ำซึมใต้ดินก็มีพอได้ ตักไปหดต้นเงาะไปพลางๆก่อนสิติดตั้งมอเตอร์ค่ะ ตอนนี้ระบบไฟฟ้า ในสวนขัดข้องอยู่บ่ทันได้เฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องหาแหล่งน้ำ สำรองใช้ไปพลางๆก่อนก็ขุดเป็นบ่อน้อยๆไว้ ตักหาบไปหดเอาพอ บ่ให้ต้นเงาะเฉาปานใดค่ะพี่น้อง